สวัสดีครับวันนี้ได้เหรียญ เมตตาหลวงปู่เฮงมาให้ชมนะครับ เลี่ยมไว้นานแล้วครับยังไม่ได้เอามาให้โชว์ เพิ่งมีเน็ตครับเน็ตกำลังแรงเดี๋ยวจะลงให้ชมเรื่อยๆเลย <coughs> สร้างปี59นะครับ เหรียญเมตตาลงยาเขียว เลี่ยมกรอบเงินสวยๆ เราไม่เน้น ความรู้มากนะครับแต่ถ้ารู้ก็จะพูดแต่ แค่นี้เอามาโชว์ เหรียญสวยดีกว่าโชว์ความสวย เอางานเอามาโชว์ความสวยเอาให้ชมกัน มีอะไรจะสวยจะเอาลงให้ชมเรื่อยๆอะไรแปลกๆเพื่อเผยแผ่บารมีหลวงปู่อันนี้หลวงปู่เฮง ประภาโสวัดดาบ้านด่านช่องจอมนะครับ ออกปี59เนื้อทองทิพย์ ลงยาเขียว โอเคนะครับเดี๋ยวผมเอามาให้ชมอีกเรื่อยๆนะผม